อ๋อคือข้าวมันไก่ โอเคมี ช่างซุก็คือข้าวมันไก่ นะครับ โอ๊ะป่อยแปลว่าพักผ่อน อืม สวัสดีครับเราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อย นะครับไม่ใช่ตลาดส้มป่อยโอ๊ะป่อยก็มีต้นผึ้งนะ ดูนะต้นนี้ใหญ่มากเลยอายุคงเยอะอยู่ นะครับ เราขอเดินสำรวจ สักเล็กน้อย นะครับ นั่นก็ร่มรื่นดีนะ ดู นี่น่าจะเป็นจามจุรี เนาะ นี่ต้นอะไรโพ นะครับ คนเยอะแค่ นะ เดินสำรวจดูคุณแม่กับคุณลูกเลยไปแล้ว นะ
พี่อ่ะ
น่าจะเป็นลำ ลำภาชีนะ เส้นเดียวกันตลาด ตลาดอยู่มุมนี้ โอ้ นะครับก็เป็นบรรยากาศมีล่องแพด้วยเนาะ หลวงพ่อมาบิณฑบาต นะครับโอ๊ะป่อย ประมาณนั้นเลยครับนะ ดู วิถีโอ๊ะป่อยธรรมชาติรักเราเสมอ
กล้องกูก็ชัดอ่ะ
ปล่อย ผลิตภัณฑ์โอ๊ะป่อย คุณแม่ได้อะไรมา
ถุงทอง
ฮะ
ถุงทองนี่ไง
เอาเหรอ
นี่ไงถุงทอง
ไม่รู้จัก
นี่ไงขนมถุงทอง
อืมเดินไปเป็นถุงยังไงห่อมาแบบ
อืมเกี๊ยวทอดเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อเป็นถุงแบบนี้เหรอ
นี่ไงทองถุงทอง
โอ้ เพิ่งรู้ ว้าวว้าวเลยถุงทองแก คุณแม่นี่ไวมากอ๋อไงชื่อร้านถุงทองน่ะ น้องเขาเก่งนะบรรเลงไว้เข้ากับบรรยากาศ มันเป็นเดือนสิบสอง ประมาณนั้นโอ้ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นถุงทอง ร้านถุงทองขนมถุงทอง ถุงทอง ส้มตำ นะส้มตำ คึกคักดีคุณแม่สนใจแล้วแล้ว โอ้ฉลามนะเดี๋ยว
ดีที่อายุจะสามสิบ
ข้าว เขียวงูข้าวเขี้ยวงู
อันนี้ซื้อให้พ่อ
เหรอข้าวเขี้ยวงูเหรอ
ข้าวเหนียวเหนียวเที่ยวงูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สีขาวจะเป็นเขี้ยวงูค่ะ
ครับ
ถ้าสีดำจะเป็นข้าวข้าวอันนี้ข้าวข้าวหมกเขาเรียกว่าข้าวข้าวนะข้าวลืมผัว
ครับ ครับโอ้
อ๋อ น่ารักจังน่ารักนะ
แล้วแล้วมีสังขยา
สังขยาไม่มีค่ะ
โอ
ไม่
สังขยาไม่มีค่ะสังขยาเคยทำแล้วมันไม่ค่อยทนมันจะบูดง่าย
้ อ๋อครับ
อ๋อ
ที่หลังที่หลังก็เลยไม่ทำ
โอ้
น่ารักจังเลยเนี่ย
แล้ว แล้วไซส์ใหญ่นั่นเท่าไหร่
ไซส์ใหญ่นี่สี่สิบห้าจ้ะอันนี้สี่สิบไซส์ใหญ่นี่จะมีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อ อ๋อมีสองแบบอ่า
เออนี่น่ารักนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวภาพสวยๆสักหน่อยคุณแม่
น่ารักน่ารักคนขายก็น่ารัก
โอเคเราได้บรรยากาศโอ๊ะป่อย นะครับ หนูซื้ออะไรมาเขาเก็บอ่ะ
ให้
ค่ะ
น้องมากิน ให้สิให้เลย ให้ให้น้องมา ให้เลย เอาพ่อไปให้
เออก็ชอบทำบุญ ข้าวมันไก่ เป็นข้าวมันไก่ มี มีช่างซู มีช่างซู ข้าวมันไก่
เนี่ยค่ะหน้าตา
ฮะ
เนี่ยค่ะหน้าตา
ข้าวมันไก่อ่ะ ชื่อ อ๋อ อ๋อนั่นเลยมองหาหมี่ <laughs> ก็คือข้าวมันไก่อ๋อคือข้าวมันไก่ โอเคมี ช่างซุก็คือข้าวมันไก่ นะครับได้องค์ความรู้ขอบคุณมากครับ นะ มีช่างซุ นี่อะไร ก๋วยจั๊บ อืม ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บโบราณ นะครับ บรรยากาศดีอ่ะ <laughs> โอ้นี่คนลุมเยอะเลยเนี่ยคืออะไร น้ำแข็งใส อ๋อแต่คนก็นิยมกันแฮะ กาแฟอามันเต้ อ่า drip coffee อ่าฮะ นี่ก็ไอติมโบราณ นี่อะไร ไก่อบโอ่งสมุนไพรชุดละห้า สิบบาท ไทยนะครับไอติมโบราณโบราณ นี่ไอติมโบราณโบราณ โน้
เป้าเพื่อนในเออ
ขอขอดูหน่อย <laughs> โอ้เป็นแท่งอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอ้แท่งเท่าไหร่เนี่ย
แท่งละสิบสองบาทครับ
สิบสองบาทเหรอโอเคขอแท่งหนึ่ง
รับรถอะไรดีครับตามป้ายนะครับ
อ่ะ
รถที่ติดไว้แล้วนี่คือหมดแล้วครับ
อ่ะ เหรอ
ครับผมเหลือสี่
เอาเอาทุเรียน
ทุเรียนนะครับ
อ่าทุเรียนทุเรียน โอเคเดี๋ยวดูตังค์ก่อน มีนะ ตายแล้วตังค์หมด โอเค นะครับไอศครีมโอ้ทำสวย นี่นะเราได้ไอศครีม รสทุเรียน โอเคนะโทษนะใส่กระเป๋าเลย โอเคขอบคุณมากครับ นะครับเราก็ได้รสทุเรียนแล้วนะ อะไรนี่ผลอะไร
นี่เป็นเลมอนครับผม
อ๋อมะนาวเหรอ ว้าวว้าว โอเค ผักกูด นะครับ นี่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 จริงๆก็ขายดีนะถ้าเหลือไม่กี่อย่างเขาก็จะหมดแล้ว ประมาณนั้นเลยเอ้าคุณแม่อยู่นู่น คุณแม่สนใจอะไรอ่ะ เออลองเดินสำรวจไปทั่วเลย อืม คุณเขาว่าโอเคนะ โอเคนี่อะไรอ่ะ ทองม้วนกรอบกรอบ ทองม้วนกรอบกรอบ อันนี้ขนมถั่วแปบแปบ นี่ขนมข้าวต้ม โอเคนะ นี่ขนมถ้วย ชุดละยี่สิบห้า อ๋อชุดมีห้าฝาได้ไหม โดยประมาณ นะครับอันนี้ถังแตกแตก นี่นี่นี่ถังแตกแตก ขนมเบื้องกาญจนา ถังแตกเออเขาเรียกถังทอง ขนมเบื้องป้องเหน่ง ประมาณนั้นเลยมีป้องเหน่งด้วยวะ เออ โอ้ป้องเหน่งป้องเหน่ง อ๋อ ลงก๋วยเตี๋ยว ก็โอเคบรรยากาศ เขาดีนะ มีกลานทานอาหาร คุณแม่คุณลูกนั่งอยู่ริมน้ำดูแล้ว ร้านปากหม้อ อืมดินเขาก็โอเคนะ หวานไม่มาก จะได้เลย ร้านของฝาก ประมาณนั้นนะแม่มาเลงอยู่เมื่อกี้นี้ ปากหม้อ คุณแม่เลงอะไร ข้าวเหนียวหมูทอด อืม แล้วนี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อ๋อเหรอ ห่อสวยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เขาห่อดี คุณแม่ชอบผลิตภัณฑ์ การห่อ การบรรจุอีกห่อโอเค นะครับนี่ก็เป็นลำผาชี นะ งดให้อาหาร นะครับโอ้นี่ไปทานน้ำสวยเนี่ย <laughs> ทำกล้วยรออยู่ ไอ้ตะกินทุเรียน หวานไม่มากเอาไหม โอเคทานน้ำกับน้ำตก สวยมากเลย คุณมันโดยธรรมชาติหรือเขากั้นไว้ สวยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวขอเวลาทานสักเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ เขาบอกว่าเฉาก๊วยจะละลายหมดแล้ว ประมาณนั้นเลย นะครับ ดีนะชอบเลย ทานน้ำเสียงน้ำ ขายผัดไทย โอ้โทษนะ โทษนะครับเมื่อคืนนี้อากาศหนาวไหมที่เนี่ย
มันมีฝน บ่อย
มีฝน อากาศหนาวไหม
ๆแต่ว่าหนาวไหมก็ไม่เท่าไหร่
ไม่พอเย็นเย็นพอเย็นเย็น โอเคครับ มันเริ่มจะพ้นฤดูหนาวแล้วนะ โอเคขอบคุณมากครับ อากาศเย็นๆนะครับ นี่ก็เดินลงไป นะ สัมผัส บรรยากาศริมน้ำ นะดีจังเลย โอ๊ะป่อยแปลว่าพักผ่อน อืมโอ๊ะป่อย แปลว่าพักผ่อนสวนหย่อน สวนหย่อมเนาะ สวนพักผ่อน ต้นผึ้งใช่ไหมนะใช่ไหม ริมน้ำ นะ ตรงนี้สวย ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดพักผ่อน ประมาณนั้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ครับได้ความรู้แล้วนะครับโอ๊ะป่อยหมายถึงพักผ่อน โอเคนะครับ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้
โอ๊ะป่อย ตลาดโอ๊ะป่อยติดกับวัด นะครับ วัดอยู่ด้านนี้ ตอนเช้าก็จะมีพระเข้ามาบิณฑบาต นะ
บิณฑบาตที่นี่เหรอ
ใช่ ก็ โดยเฉพาะช่วงวันมีตลาดนะนะเข้าใจว่างั้นนะ จะมาบิณฑบาตแต่ จำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไร เนี่ยนะโอ๊ะป่อย ทางขึ้นห้ามลง ทางลงห้ามขึ้น โน่นสวยนะครับ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กริ๊งกริ๊ง ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยว ไปเรื่อยๆนะครับ ชื่อวัดป่าท่ามะขาม นะครับ ดูวัดป่าท่ามะขาม